Good morning ค่ะทุกคน เปิดเทอมวันแรกนะคะ ปลุกนาฬิกาปลุกตั้ง3รอบกว่าจะตื่นนะคะ เราตื่นประมาณ 7:20 เดี๋ยวอาบน้ำแต่งตัวกินข้าวนะคะ ประมาณ 40 นาทีเราก็มาอีก 8 โมง เราออกจากบ้านกันเพราะว่าคลาสเรียนเริ่ม 8:30 ค่ะ สภาพอากาศ วันนี้นะคะ เราต้องตรวจเช็คก่อนออกจากบ้านเนาะ 13 องศา ช่วงบ่ายกลับมา 18 องศา โอเค เราแต่งตัวสบายได้ ของที่เอาไปเรียนนะคะ ก็ หูฟังสมุดจดนะคะ แล้วก็ปากกาดินสอ อันนี้ก็คือเอามาจากที่ไทยด้วยนะ แว่นตากันแดดนะคะ ผ้าคาดผมน้ำสมูทตี้นะคะ โอเค พร้อม ลุควันนี้ก็คืออากาศไม่น่าจะหนาว ก็กางๆไว้ก่อน ถ้าหนาวเราก็ อุ่นได้นะคะ หมวก อันนี้สำคัญเพราะเราจะปั่นจักรยานไปเรียนกัน ไปทางไหนนะ น่าจะทางนี้นะ วิวระหว่างทางนะคะ ปั่นจักรยานที่นี่ปลอดภัยมาก มีทางจักรยานเป็นของตัวเองนะคะ เป็นเลนจักรยาน แล้วก็ มีป้ายบอกทาง การปั่นจักรยานไปโรงเรียนหรือไปทำงานไปซื้อของไปไหนก็ตามมันเป็นเรื่องง่ายมากที่นี่ ตรงนี้เป็นบริเวณโรงเรียนนะคะ ห้องเรียนเราอยู่ห้องตรงนี้เลย เราจะเรียนกันที่นี่อีก 7 เดือนข้างหน้าค่ะทุกคน ตอนนี้เรามาถึงที่โรงเรียนแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะพูดเสียงเบาๆ เพราะว่ามีคลาสอื่นเรียนอยู่นะคะ เดี๋ยวพาไปดูโรงเรียนคร่าวๆ ตรงนี้เป็นส่วนโต๊ะที่ เป็นโต๊ะไว้นั่งนะคะ <laughs> ระเบียงทางเดิน แล้วก็ มี ไมโครเวฟ มี ตู้เย็นนะคะ ไว้ใส่อาหาร เพราะเราต้องเอาอาหารเที่ยงมากินที่นี่ เนื่องจากว่าเวลาพักคาบ กลางวันแค่ 30 นาทีนะคะ ตรงนี้เป็นล็อกเกอร์ ไว้ใส่ของนะคะ มีคลาสก็เรียน ก็ข้างหน้า เป็นห้องเรียน แล้วก็ ตรงนี้นะคะ เป็น ใบโบรชัวร์ของการเรียนในที่ต่อไปต่างๆ โอเค วันแรกนะคะที่มาเรียน วันนี้อาจารย์ยังไม่ได้สอนอะไรมากนะคะ เป็นปฐมนิเทศสำหรับวันแรกถึง การเรียนการสอนการปฏิบัติตัวในห้องเรียนต่างๆนะคะ แล้วก็เราจดไว้ด้วยเนาะมีอะไรบ้าง ก็ เขาเรียน กัน 8:30 ถึงประมาณ บ่ายสอง พักประมาณ 2 ครั้ง แล้วก็มีทานอาหารกลางวัน 30 นาที ซึ่งเป็นเวลาที่น้อยมาก เขาก็เลยแนะนำว่า ให้นักเรียนนะคะ เอาอาหารจากที่บ้านมาทานที่นี่เนาะ เพราะว่าเวลาแค่ 30 นาทีเองเนาะ ที่นี่เขาพัก มีวันหยุดนะคะ ช่วง holiday ช่วง วันคริสต์มาส ช่วงปีใหม่นะคะ 10 วัน เรากำลังคิดว่าอยากกลับไทยมาก เดี๋ยวไม่รู้ว่ามันมีตั๋ว ไหม หรือกลับไปอะไรยังไง หรือว่าอยู่ที่นี่ แล้วก็ เรียนหลักๆประมาณ 6 เดือน ฝึกงานอีกประมาณ 3 สัปดาห์ ซึ่งฝึกงานอันเนี้ยเราเป็นอะไรที่แบบว้าวซ่ามาก เพราะว่าเรียน 6 เดือนก็คือเรียนภาษาเต็มๆ แล้วก็อีกประมาณ 1 เดือน 3 สัปดาห์เขาให้เราไปฝึกงานในที่ที่ เราอยากจะทำงานในอนาคต ในที่ที่เราอยากจะหาประสบการณ์ อย่างเช่น ถ้าเราอยาก เป็นคุก เป็นเขาเรียกอะไร เป็นเชฟ เราก็สามารถไปขอฝึกงานที่ร้านอาหารหรือในครัวโรงแรมได้ หรือในสถานที่ต่างๆที่เราอยากจะทำงาน เขาก็มีหลายสายงานที่ให้เราเลือกเนาะ แล้วก็ เราก็สามารถที่จะหาประสบการณ์ตรงนั้นได้ ซึ่งคลาสอันเนี้ยที่เราเรียนนะคะ เขาบอกว่ามันเป็นคลาส 1-2 หลักๆก็คือเป็นคลาสโมดูล 2 เราคิดว่าโดยส่วนใหญ่แล้วคนทั่วไปที่เขาย้ายมาที่นี่นะคะ ก็คือเขาเรียน 1 2 แล้วก็ 3 4 แล้วถึงจะไปทำงานหรือไปเรียนต่อในสายอาชีพต่างๆ อันเนี้ยเราก็ต้อง plan กับ ตัวเราอีกที แล้วก็ช่วงปลายเทอมอะค่ะ เขาจะมีให้คุยให้ consult กับอาจารย์ว่า you อยากจะทำอะไร you ภาษา you ถึงระดับไหนแล้ว you อยากจะเรียนต่อ ในขั้นต่อไปไหม หรือ you อยากจะไปทำงานแล้ว หรือ you อยาก จะไปเรียนต่อในสายอาชีพ ซึ่งหลักๆตรงเนี้ยมัน base จากระดับภาษา finland ที่เราต้องเรียน อันนั้นคือเรื่องสำคัญก็คือภาษา Finnish นะคะ ไม่มีอะไรมากนะคะ มีแค่นี้ประมาณนี้ อาจารย์เขาก็ interview นักเรียน คนต่อคนนะคะ เหมือนเป็นการทำความรู้จักนักเรียนแต่ละคนว่าแต่ละคนมีพื้นฐานยังไง เป็นใครมาจากไหน พื้นฐานภาษามีอะไรบ้าง ได้อะไรบ้าง ทำงานอะไร ในอนาคตคร่าวๆ plan ยังไง ก็คนละประมาณ 15 นาทีเราก็สัมภาษณ์เสร็จไปแล้วนะคะ ก็ ชื่ออะไรมาอยู่นี่เมื่อไหร่ มาอยู่นี่นานแล้วยัง เรียนจบอะไรมาที่ไทย มีประสบการณ์ทำงานอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ plan คร่าวๆของ you คืออะไร แล้วเขาก็ให้คำแนะนำประมาณว่าโอเค เดี๋ยวเราจะเรียนภาษากันประมาณนี้ you ทำได้อยู่แล้วเนาะ ให้กำลังใจ มันเป็นการ เรียนที่ relax นะสำหรับเรา เพราะว่าอาจารย์เขาเป็นอาจารย์สอนผู้ใหญ่ แล้วก็เขาก็ค่อนข้างมีความเข้าใจ ในตัว นักเรียนพอสมควรว่าโอเคเป็นนักเรียนต่างชาติ มีความรู้ระดับไหนเขาต้องสอนยังไงนะคะ <laughs> แล้วในคลาสมีไม้เรียวด้วยยาวๆ แต่อาจารย์เขาก็เอาไว้ชี้บนกระดานแล้วเขาก็บอกว่าไม่ต้องกังวลนะ เพราะว่า ไม้เรียววันนี้ไม่ได้เอาไว้ตี มันไม่ได้ใช้เพื่อเป็นการทำโทษ หลักๆคือเอาไว้แค่ชี้กระดาน แล้วก็อาจจะแบบเคาะโต๊ะตึกๆ เวลาแบบเห็นใครหลับแค่นั้น ในคลาสนะคะมีนักเรียนต่างชาติประมาณ 22 ถึง 25 คน แล้วเราก็เจอพี่คนไทยอีก 2 ท่านนะคะ แล้วก็มีต่างชาติจากชาติอื่นเรายังไม่ได้รู้จักใครเยอะ เพราะว่า ยังไม่ได้แบบ แนะนำตัวอะไรกันมากเนาะ แต่คิดว่าแบบ ทุกอย่างน่าจะเป็นไปด้วยดีนะคะ เป็นแบบ positive class หลังจากนี้ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะตั้งใจเรียนสุดๆ